เริ่มจากเสื้อตัวนี้นะครับ นอกจากมีลายเซ็นแล้วยังมีรอยเปื้อนด้วยนะครับเพราะว่าตอนเขียนเนี่ยมือเลอะ ก็จะได้รอยเปื้อนไปด้วยนะครับแต่ที่สำคัญไปมากกว่าลายเซ็นตัวนี้คือเงินที่ได้มาเราก็จะเอาไปช่วยการสนับสนุนให้เด็กที่มีการทางด้านการได้ยินนะครับผม
พิการ รวมถึงเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆเขาด้วย
ใช่ครับผมสำคัญมากเหมือนกับว่าเราส่งเสริมอนาคตให้กับเด็กๆนะครับผมเหมือนกับผมเลยที่พี่ๆช่วยกันสนับสนุนผมนะครับผมก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ก็เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ ที่ 2,000 บาทค่ะ
2,000 บาทนะครับบ้านเบนซ์นะฮะขายรถหรือยังเอ่ย ยัง <laughs> อ่ะ 2,000 4,000
4,000 4,000 นะคะตรงนู้น 4,000 บาทนะคะ
4,000 5,000 โอ้ย
5,000
สู้สุดฤทธิ์เลยข้างหน้า
รอยเปื้อนนี้คือเป็นรอยนิ้วมือของเบนซ์เลยนะคะ
5,000 มาแล้ว ใช่ครับผม
ได้ประทับอยู่ในเสื้อเลยนะ
5,000
6,000 นะคะฝั่งนู้น 6,000 บาทนะคะ
6,000 ครับผม
ยังไงคะ 6,000 แล้ว 6,000 แล้ว
6,000 แล้ว มีไหมฮะ 7,000 โอ้โห
7,000 ฝั่งนี้ 7,000 บาทนะคะ
สุดติ่งไปเลย 7,000 แล้วครับผมมีอีกไหมฮะ
มีอีกไหมมีอีกไหม 7,000 แล้วนะคะ
มีอีกไหมครับได้อีกได้อีก 7,000 ครั้งที่หนึ่ง
ข้างหลังข้างหลังว่าไง
ข้างหลังครั้งที่หนึ่งแล้วสู้ไหม
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ไหมครับ
ทางฝั่งนู้นยังไงนะคะ
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
7,000 7,000 ครับ
ตอนนี้ 7,000 แล้ว 8,000 ฝั่งนี้ 8,000 บาทนะคะ
8,000 ใช่แล้วมีมากกว่านี้ไหมครับ
ร่วมบริจาคร่วมทำบุญกันนะคะ
ฮัลโหล ใช่ครับผมมี
Limited Edition มีตัวเดียวในโลกนะคะ
ใช่ครับปลดข้อมือข้อแหวนอะไรปลดกันมา
10,000 โอ
10,000 มาแล้วครับ 10,000
้ฝั่งนี้ 10,000นะคะ 10,000 10,000แล้วนะคะ
มีมากกว่านี้ไหมเอ่ย
มีมากกว่านี้ไหมข้างหลังว่าไงข้างๆว่าไงคะ
10,000ครับ
10,000 12,000 โอเค
12,000โอ้โห
12,000แล้วนะคะ
สุดยอดมากเลยนะครับ
ว่ายังไงกันบ้างคะตอนนี้เราเดินดำเนินไปถึง
12,000
12,000 แล้วนะคะ
ใช่ 12,000แล้วนะฮะ
12,000ค่ะ
12,000
ยังไง 12,000ครั้งที่หนึ่งอะ
ครั้งที่หนึ่ง 12,000 13,000
13,000 13,000แล้ว
13,000 แล้ว
โอเค เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ 13,000แล้วนะคะฝั่งนี้
13,000 15,000
15,000ฝั่งนี้ 15,000ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย 15,000
สุดยอดกันไปเลยนะคะ
สุดเลยนะฮะ
17,000โอ้
17,000แบบว่า
ย
ไม่ยอมกันเลยทีเดียว 17,000ไปแล้วมาอีกไหม
ร่วมทำบุญกันไป
17,000 20,000 โอ้โห
20,000 บาท
สุดยอดเลย
ฝั่งนี้ 20,000 นะคะฝั่งนี้ 20,000แล้วมีใครให้มากกว่า
โห 20,000 แล้ว
20,000ไหม
20,000
ร่วมทำบุญกันค่ะคุณพี่ค่ะ
เดี๋ยว นะเบนขอพูดนิดนึงคือถ้าเด็กกลุ่มนั้นได้มาได้ยินหรือว่าได้มาเห็นตรงคงจะดีใจมากเลยนะที่มีคนช่วยเหลือเขาขนาดนี้
ยังไงคะ โอ้โห สุดยอดมากๆใช่แล้วนะคะมีพี่ๆใจบุญ
เป็นไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราถ่ายทำไว้ตอนนี้เราจะเอาภาพพวกนี้ไปให้เด็กๆได้ดูว่าพี่ๆ AF12 เนี่ย
จริงเหรอ โห ดีมาก ครับ
นะแฟนๆ AF12 เนี่ยร่วมทำบุญกับน้องๆแบบนี้นะครับนะฮะ
โห ขอเสียงปรบมือให้น้องๆอีกนิดนึงฮะ ว่าแต่ 20,000 ครั้งที่หนึ่งแล้วครับ
20,000ครั้งที่หนึ่งนะ
20,000 ครั้งที่หนึ่งมีอีกไหมครับ
20,000 ครั้งที่หนึ่งมีอีกไหมมีอีกไหม
มีไหม
20,000ครั้งที่หนึ่งนะคะ
20,000 ครั้งที่
20,000ครั้งที่
22,000โอ้โห
22,000
ย
22,000 22,000 แล้วนะคะตอนนี้
22,000 22,000 แล้ว
22,000 ครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับผม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ 22,000 แล้วร่วมทำบุญให้น้องๆนะคะ
22,000ครั้งที่สอง
22,000 ครั้งที่สองนะคะ
แล้ว มีใครจะสู้ไหมครับ
โอกาสสุดท้ายแล้วนะออกมือสองครั้งที่สองนะคะ Limited Edition มีตัวเดียวในโลกนะคะอย่าลืมว่ามีลายมือเบนด้วย
ใช่แล้วครับ ครับผม ครับผม เท่าไหร่นะครับ
23,000 แล้ว
23,000โอ้โห
23,000 แล้วนะคะ
23,000 แล้วนะครับมี
มา 23,000
ครับผมมีเครื่องรูดบัตรด้วย
ด้านหลังมีเครื่องรูดบัตร
23,000แล้วครับมีไหมเอ่ย
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
20,000เท่าไหร่นะ
สามครับ
23,000ครั้งที่
หนึ่ง
1 23,000ครั้งที่
สอง
2 23,000ครั้ง
ที่
ที่เดี๋ยวอะไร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  โอกาสสุดท้ายนะครับ20,000เท่าไหร่นะ23,000 ครั้งที่
23,000ครั้งที่ สา
3 โอเค
ม โอ้โห
ขอเสียงปรบมือครับเชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าครับ
ฝั่งโน้นครับฝั่งโน้น
เชิญข้างหน้าเลยครับเชิญข้างหน้าเลยครับ
ใครครับ เชิญตัวแทนขึ้นมารับเลยฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ดีใจมาก ที่ หาเงินจำนวนนี้ไปให้น้องๆนะครับผม ช่วยกันส่งเสริมคนที่ไม่มีโอกาสนะครับผมดีมาก เดี๋ยวเราถ่ายรูปสักครู่หนึ่ง โอเคครับเพลงต่อไปเชิญเลยดีกว่านะครับผม
สวัสดี
กับสาวสวยของเรา
สวยแล้วนะคะ
แหม่
สวัสดีค่ะ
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 ฟังเพลงหนุ่มๆไปตั้งสองเพลงแล้วก็มาฟังเพลงจากสาวสวยอย่างเราบ้างดีกว่า
สาวนะคะนี่ยังรับว่าสาวอยู่นะคะ
สาวมากเลยพี่
อ่ะก็เดี๋ยวมาฟังเพลงซึ้งๆกันต่อเลยแล้วกันนะคะ เพลงนี้ใครร้องได้ก็ช่วยโอบร้องนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะ